ดีด้วสบายดีทุกคนเมือี้กาแดดอยู่ดอกว่าทุกคนยางซิวซิวตากแดดเด่นจักน้อยเนานะหลังจากชีตากแอร์มาหลายยางชมวิว ประมาณนีแยละทุกคนว่าสีไปอ่าวอชไปดินเซนทันเว r ร์เนาะไปยังดินเซนทันเวอร์ทุกคนว่าสีมีอย่างแน่นอะถามมันห่อนกะสีคอยจะคอยนั่งรถจะคอยนั่งรถมีด้วยว่า ไม่กเเเ็เป็นมอเตอร์ไซค์เนาะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เนาะแต่ตอนนี้เขาก็ยาสงสบิวไปก่อนทุกคนบรรยากาศประมาณนี้แหละร้อนดีนะกรุงเทพร้อนดีสิวสิวสิวทุกคนาเอาเอสบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้กกรจะถึง ประตูน้ำเด็กกับเช่นทันเวอร์เดนทุกคนเนาะตอนนี้นนนเขากำลังย้ายมาถนนเพชรบุรีเนาะเพชรบุรีเนาะกำไรลองลองที่มันยางก็สามารถยางสุง่วิวไหลเนาะจริงๆก็สามารถทยางขามถนนดูลานลางนาะแต่ว่าไปจะขึ้นมาสะพานล,ลอยเนะาะสะพานล,ลอยกับซีหอนนิดนหน่อยแต่มโบโบมันปัญหาเนาะแต่ก็อยากเห็นวิว เราแหวกหนึ่งก็จะไปสีลมนะทุกคนเนาะก็สามารถไปที่ลมมาไปสีลมอันนี้ก็จะไปเชนเันเวอร์ต่อเขาซานหรือข้ามไปฝั่งนันสยามพารากอนแล้วการที่ยางมาเนี่ก็จะเป็นอาโซสุคุมวิดย่า,ยานาไปพูแลขอกไปนอกเมืองเนาะบรรยากาศสุดขนนั้วมาเนี่ยทุกคนเนาะมา ทุกคนเห็นไหมว่านอ้อเดี๋ยวไ่อยยางไปต่อกันน้อทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเจอไอ,จะะอ้เพื่อนๆครับว่าทุกคนตอนพยายามมาตอนแรกก็รถเมย์คันนี้ไปจะผ่านไปอนุสาวรีย์ไซเนะาะแต่ถักกระเดื่องนั่งรถเมย์คนคิดว่าก็ดีแต่นั่งแอร์หรือว่าตากเอากาศแต่ว่า,าสุดท้ายแต่กูพยายางผ่านรถรถเมย์คันนั้นมาเนาะ เลยได้ระยะทางประมาณ2กิโลคิดว่ะหอยยางไวกว่ากิโลนักทุกคนเนาะเพราะว่าดูยูเนี่ยมันยุดสีไฟแดงเนาะแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะเป็นบ่อหอยเริ่มแซงกั็นมะกืนเนาะตอนแรกรถมีรถบัสแซงไปเนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นหอยเนาะสีแซงเนาะก็คือว่าคุ้มอยู่เนาะบริษัทบริษัทเงินหางภาษีประมาณนี้เนาะ บางเสียงบางย่างอาจะคิดถ้าคิดว um. ่าจะนั่งรถกต้อ,องขิดวืาครับตอนนี้อย,ย,ยอนนู่ไซบะเนทนเวอร์างไปเซนตเทอร์จากปตูน้ำไปเนทนเวอร์จากประตูน้ำปรตูนจากประตูน้ำไปเซนทนเวอร์ เดีะะย๋ยวซีาอยาง็คืยและจะให้บางคนนอนตอนนี้ก็มผสมบรรยากาศอยู่ในกรงเทพมหานครจะคนการเทํารเรืนอทาา ถนนเซ็ทรัลเวิเลดเดินทุกคนคนะครเดินจากประตูน้ำไปทีของสมุดนังสือหนอไปไงป้ายใหญ่ดีบ่าของหนังสือหนังสือลายแถวลายหวาเดินทุกคนแล้วก็เดินชมวิวบรรยากาศอันเลอะๆงน้อยเนาะ ขึ้นมาอีกสั่งคนตโตแถวผ่านซื้อกอุปกรณ์เกิดใหม่เยอะนรรดาเดอมข้างนอกเดินชมวิวข้างนอกนอนชิวๆชมบรรยากาศจุดถนนนาเชนทันเวิร์นอนบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนข้างนอก เนื้อไตกลางอีสานนำะกำลังเ,งนนนนะเ,เบิบนนะเร์จัดงานเราทุกคนนะอาเกเลยเบิ่งกนะบาังชวนให้ในงานนะเพื่อเตรียมจัดงานแสดงโซ่เราทุกคนนะบางคนก็รอถ่ายเบิ่งกนะก่อนการเตรียมนะอตอนแรก ทะเลยาแบ่งได้มาชมวิวนะสถามาเจอวันนอนลงไปกาแพงเนาะไปเที่ยวเจอส่งบรรยากาศได้ของภูเทามาราค่อนนะบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ,ะวันนี้เป็นเป็นว่าจัดงานมีกิจกรรม หลากหลาย คนบรรยากาศจะชิวๆนี่แหลนะเดินมืองูคน สองฝากำลังจำง,งามนี้เนาะมาเดินมากลับมาที่เชนทันเวอร์เนาะมาวาเดินคนไล่ๆตอนแรกมันก็มีการแสดงน้อเป็น,นกินจ,ะจะกรรมกิจกรรมต่างๆอยู่น Let's go ประมาณนี้ได้เนาะถ้าทุกคนมาต้อได้กัแชร์รกับประการก็สิพยายามเอฟคลิปเรือสืบพยายามปรับปรุงพัฒนาให้มีสาระน่าูมากกว่านี้เนาะแต่วันนี้จะเป็นทายบรรยากาศในย่านกรุงเทพนอนแถวชินเทนเริ่กสุสานปรากาถ้ามีโอกาสก็จะไปชมชิ้นไม้หินของจังหวัดน่านในกับในท้ายแค่ส่วนเนื้อ คนจะตุกนะทูกคนก็หลากหลายนะถ้าตาซีก็อาจารยัเรื่อกอะไรก็แซหรือ,รอ,รอ,รอทุกคนอคกาเของกําใจนะครับ